สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ คลิปนี้จะมาขอแบ่งปันธรรมะคำสอนดีๆ เกร็ดความรู้ดีๆจากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวานะคะ ว่าด้วยเรื่องเทวดาที่บรรลุธรรมบนสวรรค์นั้น จะต้องลงมาเกิดเป็นมนุษย์เพื่อปรินิพพานหรือไม่ เสด็จพ่อองค์เพชรทรงตรัสสอนเรื่องนี้ไว้ว่าไม่จำเป็น เทวดาเมื่อบรรลุธรรมแล้ว สามารถที่จะปรินิพพานบนสวรรค์ชั้นนั้นๆได้เลย ไม่เช่นนั้น พระอนาคามีพรหมที่ท่านไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิด ท่าน จะทำไมท่านถึงไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดในเมืองมนุษย์อีก ไม่ต้องลงมาเกิดในเมืองมนุษย์อีก ท่านก็สามารถปรินิพพานบนสวรรค์นั้นๆของท่านได้เลย เทวดาชั้นอื่นๆก็เช่นเดียวกัน ตั้งแต่จตุมหาราชิกาเบื้องต้น จนถึง พรหมโลกด้านบน ก็ไม่ต้องกลับมาเกิดอีก ก็ขึ้นอยู่กับวาสนาบารมีของท่าน บางทีท่านก็อาจจะเลื่อนภูมิอยู่บนสวรรค์ชั้นนั้นๆ ก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านเป็นพระอริยบุคคลขั้นใด ถ้าเป็นขั้นพระโสดาบัน ท่านก็อาจจะเวียนว่ายตายเกิดในสวรรค์ชั้นกามภพอยู่อีก7ชาติ หรือไม่ก็อยู่ที่เดิม มันก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนา ขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยของท่าน ดังนั้นที่เข้าใจว่าเทวดาบรรลุธรรมแล้วจะต้องลงมาเกิดในเมืองมนุษย์เพื่อปรินิพพานนั้นเป็นความเข้าใจที่ผิด ดังนั้นจึงขอฝาก ความรู้ดีๆนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์และก็เป็นความรู้ที่ลูกหลานเสด็จพ่อองค์เพชรได้ไว้ประดับปัญญาบารมีค่ะ
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ